สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินเอกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการอัปเดตไดรเวอร์ต่างๆนะครับสำหรับตัว Windows 10 นะครับไดรเวอร์นะครับมีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราทำการลงตัว Windows 10 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการอัปเดตไดรเวอร์นะครับ การลงไดรเวอร์ต่างๆนะครับ อาทิเช่นนะครับไดรเวอร์ที่เป็นการ์ดจอนะครับ VGA หรือไดรเวอร์ Sound เสียงนะครับไดรเวอร์ LAN นะครับ หรือว่าไดรเวอร์ Wireless สำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งวิธีการ ดาวน์โหลดตัวไดรเวอร์นั้นนะครับทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ส่วนมากเวลาเราทำการ ติดตั้งตัว Windows เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนมากเราจะมีไดรเวอร์เก็บไว้นะครับ แต่ถ้าคนไม่มีต้องทำอย่างไรนะครับ ถ้าคนไม่มีก็ต้องไปทำการ ไปคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ทำการดาวน์โหลดไดรเวอร์นะครับ ก็ให้ทำการเปิดตัว Microsoft Edge หรือ Google Chrome หรือตัว IE ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเข้าไปที่ Google นะครับ ส่วนมากนะครับ วิธีการหาไดรเวอร์นะครับ ผมจะพิมพ์นะครับคำว่าดาวน์โหลดนะครับ เว้นวรรคแล้วก็ไดรเวอร์มี S นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยชื่อรุ่นโน้ตบุ๊กของเรา แล้วก็ตามด้วยซีรีส์ของเรานะครับ พอดีนะครับผมใช้ ตัวอย่างละกันพอดีผมใช้ตัว Lenovo Y40 นะครับ ผมก็ทำการพิมพ์ลงไปใน Google นะครับ ดาวน์โหลด Driver นะครับ Lenovo Y40 นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำการ search ขึ้นมาเรียบร้อย มันจะเห็นประมาณ ลิงก์2ลิงก์แรกเนี่ยครับจะเป็นของ โน้ตบุ๊กยี่ห้อนั้นเลย ถ้าเป็น Dell ก็ให้พิมพ์ไปว่า ดาวน์โหลด Driver Dell แล้วก็ตามด้วยยี่ห้อตรงนี้มันจะขึ้นมานะครับ ลิงก์แรกๆนี่แหละครับ ก็พอดีผมใช้ Y40 นะครับ ผมก็ทำการกดคลิกนะครับ เมื่อทำการคลิกมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนมากมันจะพาเข้าในสู่ของหน้าตัวดาวน์โหลด Driver เลยแต่ถ้ายังไม่เห็นเมนูก็ให้หาเมนูดูแล้วกันของเว็บแต่ละค่ายนะครับ มันจะมีให้ทำการดาวน์โหลดมาเขียนว่า Driver จากนั้นเราก็ ใส่รุ่นของเราไปแล้วทำการ Search ดูนะครับ มันก็จะเห็นพวก Driver ต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมใช้ Lenovo ตัว Y4070 ตัวนี้นะครับ ผมก็เข้ามาที่หน้าจอเห็นไหมครับ มันจะมีแท็บพวกดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด Driver นะครับ ก็เลือกนะครับ Operation นะครับ Operating System นะครับ ก็มันจะมีให้เลือกนะครับ ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ว่าจะมี Driver อะไรบ้าง อย่างพอดีรุ่นผมเนี่ยมันมีทั้ง Windows 10 ที่เป็น 64 บิตเท่านั้นนะครับ Windows 7 32 64 แล้วก็ Windows 8.1 ที่เป็น 64 บิตนะครับ ตอนนี้ พอดีผมเพิ่งทำการติดตั้งตัว Windows 10 เป็นที่เรียบร้อย 64 บิตนะครับ ผมก็ทำการเลือกนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ พอเลือกแล้วมันจะฟิลเตอร์ให้เองนะครับ ฟิลเตอร์แล้ว driver เราต้องดาวน์โหลดอะไรบ้างนะครับ เราก็เนี่ยครับ ดาวน์โหลดให้ครบทุกตัวเลยนะครับ จากนั้นก็ไล่ลงทีละตัวเลยนะครับ เราก็อย่างตัว Lenovo เองนะครับ ก็ ก็เลือกเป็น Windows 10 64 บิตแล้ว จากนั้นก็สมมติผมต้องการดาวน์โหลด driver ที่เป็น Audio นะครับ ผมก็กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เก็บไว้นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ วิธีการลง driver นะครับ แนะนำว่าให้ลงตัว BIOS ก่อน นะครับ แต่ถ้า BIOS ไม่มีก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็แต่ถ้ามีก็ให้ลง driver BIOS ก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อยไล่ลงมานะครับ Audio นะครับ ลงมาจากบนลงล่างเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ไล่โหลดเอานะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นอย่างเช่น สมมติว่าผมทำการดาวน์โหลดตัว driver ที่เป็น Audio นะครับ ผมคลิกดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นนะครับ ก็รอมันทำการดาวน์โหลดนะครับ เร็วหรือช้านะครับ ในการดาวน์โหลดก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตของคุณนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วทำการติดตั้งนะครับ ตรงเนี้ยให้สังเกตให้มาที่ป้ายโลโก้ของตัว Windows 10 นะครับ ถ้าคลิกซ้ายมันจะขึ้นเมนูนี้ Start Menu นะครับ เราไม่คลิกนะครับ เราคลิกขวานะครับ ที่ Start Menu จากนั้นเลือก Device Manager นะครับ เมื่อเลือก Device Manager ขึ้นมานะครับ ตรงนี้มันจะมีบอกต่างๆ ถ้าขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจด้านหน้านะครับ ก็แปลว่าอุปกรณ์นั้นๆ ไม่ได้ทำการลง Driver นะครับพอดีผมทำการลง Driver เสร็จเรียบร้อยมันเลยไม่มีขึ้น แต่ตัวเนี้ย มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลงนะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับพวก USB ถ้าลงก็ มันก็จะหาเจอนะครับ แต่อย่างเช่นพวก นะครับ driver อะไรเอ่ยdriver อย่างเช่น ตัวเนี่ยครับ Network ก็จะเป็นการ์ดแลนของเราหรือ Wireless นะครับ ถ้าเราหาไม่เจอเราก็ไม่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็ ให้ไปหาเครื่องที่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็ทำการดาวน์โหลด driver มาทำการติดตั้ง นะครับ ก็จะเป็นบทความง่ายๆนะครับ หลังจากที่ทำการลงตัว Windows 10 เรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่ผมแนะนำเลยคือทำการ ดาวน์โหลด driver นะครับ จะให้ผมสอนนะครับ ผมก็สอนได้ไม่ครบทุกคนหรอกครับ เพราะว่า โน้ตบุ๊กแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน รุ่นแต่ละยี่ห้อแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน ผมแนะแนวเป็นแนวทางนะครับ ในการดาวน์โหลด driver นะครับ ก็คือเข้าเว็บของนั้นๆ ถ้าใช้ Dell ก็เข้า Dell ใช้ ASUS ก็เข้า ASUS Acer ก็เข้าเว็บ Acer นะครับ จากนั้น search หารุ่นโน้ตบุ๊กของเรา โดยรุ่นโน้ตบุ๊กของเราก็จะอยู่ด้านหน้าหรือก็ไม่ด้านหลัง มันจะเขียนเป็นรุ่นนะครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ เลือกให้ Operation System ให้ถูกนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลด driver ให้ติด ให้ถูกรุ่นนะครับ จากนั้นติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับการอัปเดตตัว driver สำหรับ Windows 10 นะครับ ก็ สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการ ติดตามบทความของผมนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับวิดีโอในการ อัดเทคนิคต่างๆของ Windows หรือทิปง่ายๆสำหรับ Windows สามารถ Subscribe ภายใต้ วิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ